ดีๆ จากคนที่เจ็บป่วยด้วยโรคเรื้อรัง แล้วก็รู้สึกตัวเองเนี่ยหดหู่สร้างภาระให้กับครอบครัว และรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยจะจับจะทำอะไรเนี่ยมันก็ไม่ได้ดังใจ เพราะว่าร่างกายเราอะมันไม่ดีมันไม่แข็งแรง และที่สำคัญที่สุดเราต้องพึ่งคนอื่น และหลายคนนะ อาจารย์บอกได้เลย คิดแบบอยากจะคิดสั้น อยากจะแบบไม่อยากมีชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ขอร้องพวกคุณทุกคนเลยนะ ว่าการที่เราเจ็บป่วยเนี่ยมันเป็นการทดสอบตัวคนไข้เอง ถ้าเราเจ็บป่วยมันเป็นการทดสอบตัวเราเองว่าเราอะจะทนความเจ็บป่วยหรือจะปล่อยวางร่างที่เราอยู่เนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน และมันเป็นการทดสอบคนที่เรารักด้วย ภรรยาสามีบุตร ซึ่งถ้าเขาไม่ได้มีส่วนอะไรกับเรา เขาก็จะหนีจากเราไป นึกออกปะ เขาก็จะทิ้งให้เรา ซึ่งเป็นคนที่เคยรักกันกับเราเนี่ย เพราะฉะนั้นมันเป็นการทดสอบ และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ย จิตใจเราเนี่ยมันเหนือร่างกาย ถ้าร่างกายเราเนี่ยแย่ แต่จิตใจเรายังเข้มแข็งอยู่ เราก็ฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆได้ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ให้กำลังใจจากสำหรับคนที่เป็นโรคเรื้อรังนะ โดยเฉพาะคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตที่สิ้นหวังหมดหวังหมดกำลังใจ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองสร้างความลำบากให้กับครอบครัวสร้างอะไรอย่างเงี้ย อาจารย์ไม่อยากให้ตัวเองคิดโทษตัวเอง คิดว่าวันนี้เราให้ลูกหลานชดใช้ คือได้ตอบแทนบุญคุณเรา และบุญคุณนั้นมันก็จะกลับไปถึงลูกหลานของคุณให้เจริญเจริญยิ่งขึ้น และตัวเราเองก็เหมือนกันค่ะ วันนี้อาจารย์ให้กำลังใจสำหรับผู้ป่วยทุกคนนะ เราจะต้องก้าวต่อก้าวไปด้วยกัน และต้องมีความหวัง อันนี้มันคือหัวใจสำคัญเนาะ มันจะต้องมีความหวัง ทำไมคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนติดเตียงทำไมถึงก้าวเดินได้ ทำไมนอนอยู่กับเตียงห้าปีแล้ว ทำไมหลังจากนั้นมีกำลังใจปุ๊บเดินได้ เหมือนกันค่ะ คนที่เป็นโรคไตก็เช่นเดียวกัน มันเป็นโรคเรื้อรังที่มันยังหาทางออกไม่ได้ แต่ปัจจุบันนี้อาจารย์บอกได้เลยว่าเรามีทางออก เรามีทางรอด และไม่ต้องเลือกค่ะ เพียงแต่คุณกล้าที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณดีขึ้นแน่นอนค่ะ อาจารย์ให้กำลังใจสำหรับทุกคนนะคะ โอเคค่ะ